ขอเสียงแน่ต้อนรับฟรีน srchafreen beckysangels Everyone, let's cheer it up for Freen and Becky! สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับขอเสียงให้น้องๆหน่อยได้หรือเปล่าครับทุกคนครับ
สวัสดี
ผ่านไปเร็วมาก เมื่อกี้พูดคุยกับแฟนๆ ตรงนี้บอกว่าเราเคยเจอกันครั้งหนึ่งตอนเปิดตัวทฤษฎีสีชมพู
อ่าใช่ค่ะ
ผ่านมาตอนนี้ โอ้โห แฟนๆ เพิ่มขึ้นเยอะมาก ดีใจกับน้องๆ ด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยอยากจะให้น้องๆ ทักทายหน่อยทั้งในไลฟ์นะครับ ทาง Welcome ทาง Facebook แล้วก็ทางเวยป๋อรวมถึงทุกคนที่อยู่กับเราณที่นี้ Central World ครับเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะฟรีนนะคะ Hello Hi
กล้องที่ขึ้นสีแดงเลยครับ
อ่า Hello 大家好我ชื่อฟรีนค่ะ
เบกกี้ครับ
สวัสดีค่ะเบกกี้นะคะ 大家好，我是เบกกี้นะคะ
เมื่อกี้
Also, hello international fans. Hope you enjoy today and I hope you enjoy the pilot as well.
Do you guys enjoy the pilot? ทุกคน happy มากแล้วต้องยอมรับว่าเมื่อกี้พอดูเชื่อว่าหลายๆคนรู้สึกเหมือนกันคือ ดูแล้วขนลุกมากๆ เป็นปะแบบตื่นเต้นมากนี่คือแบบเอา multiverse แล้วก็เอาอวกาศ แล้วก็ใต้ท้องทะเลมารวมกัน เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องมาคุยกันถึงเรื่องว่าความรู้สึกของเราดีกว่า หลังจากที่ได้มาร่วมเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะก็ดีใจดีใจมากๆค่ะที่เราได้โชว์ศักยภาพอีกครั้งหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะห่างไกล
ตื่นเต้นใช่ ใช่
<laughs> ห่างไกลจากตัวเราเลยแล้วก็
Yeah.
มีทั้งหลายๆช่วงอายุที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
เขาเป็น multiverse ด้วย
ใช
ใช่ค่ะ
่
อ๋อฉะนั้น
แฟนตาซีจ๋าเลย
ใช
ใช่
่
เราก็ต้องเล่นในหลาย ๆ ไทม์ไลน์ด้วย
ใช่ค่ะ
ว้าว ไม่ธรรมดานะครับ เห็นว่าฟรีนก็เล่นเป็นนักบินอวกาศ
ใช่ <laughs> เป็นนักบินอวกาศเลยค่ะก็เขาจะมีความฝันเกี่ยวกับดวงดาวท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฝันเขาก็เป็นจริงด้วยค่ะใช่
โอเค แล้วฝั่งของเบกกี้ล่ะครับ
ของเบกกี้เป็นคนที่มีฝันเป็นนักดำ
ดำน้ำเหรอ
โอลิมปิก freedive ค่ะ
อ๋อ freedive
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เพราะฉะนั้นทั้งสองคนก็ต้องมีการเตรียมตัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วกันนะครับ ถึงบรรยากาศการถ่ายทำและถ่าย
ได้
pilot
ได้
ได
เป็นอย่างไรกันบ้างแต่ว่า
้ค่ะได้ค่ะ
มีหนึ่งคำถามที่แฟนๆ ถามเข้ามาแล้วก็แบบมีการเขียนเอาไว้ในนี้ด้วยบอกว่าพอเรามาเล่นเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับ multiverse เพราะฉะนั้นเราจะเห็นไทม์ไลน์ที่มันแตกต่างกันออกไปบางทีเราก็ยอมมองย้อนกลับมาแล้วก็มองไปในอนาคตความรัก พอเราได้มาเล่นในเรื่องนี้เนี่ยพอเราได้อ่านบทแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมครับ
โอ้หนูว่ามัน infinity unlimit สุดๆค่ะคือไม่ว่าจะความรักมันจะเกิดในรูปแบบไหนหรือว่าช่วงอายุไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือความรักที่สวยงามแล้วก็มัน unlimit จริงๆค่ะใช่
เบกกี้เลยครับ
ส่วนหนูก็คือการรักตัวเองรักตัวเองมากๆค่ะ แล้วก็เคารพคนที่เรารักด้วยค่ะ จะได้แบบรักกันค่ะ ใช่
มีใครรักคู่นี้บ้างไหมครับ ใครรักบ้างนะครับ <laughs> เยอะมากๆนะครับ เอาล่ะ นี่คือเรื่องราวคร่าวๆของ Uranus 2324 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันดีกว่านะครับ ถึงคอนเซปต์แล้วก็เบื้องลึกเบื้องหลังว่ามีอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วตอนนี้ครับ เรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ กลับมาอยู่กับเวทีอีกรอบนึงนะครับ ขอเรียนเชิญคุณบอสนะครับ CEO Well Curve นะครับ และคุณเจมส์ธนดล CCO แล้วก็ Director ขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งนะครับ เรียนเชิญพี่บอส พี่เจมส์อีกรอบหนึ่งนะฮะ เชิญเลยครับ ระหว่างนี้นะครับ ผมขอย้ำแฮชแท็กอีกรอบหนึ่งนะครับ Uranus 2324 X Freen Becky นะครับอ่ะเรียนเชิญทั้ง 4 คนนะครับ เอาล่ะ พี่เจมส์หายตื่นเต้นยังฮะ
โอเคครับ
โอเคนะ
ได้อยู่ หลายคนแล้วมีคนช่วยแล้ว
เราไม่เกรงมากแล้วนะครับ เอาล่ะ เรามาคุยเจาะลึกกันดีกว่า เมื่อกี้ได้คุยกันไปแล้วว่าทำไมถึงต้องเป็นฟรีนแล้วก็เบกกี้พี่บอสบอกว่าพอพี่เจมส์บอกว่าพอได้ร่วมงานกันแล้วเนี่ยพอทำ post production แล้วก็เห็นเสน่ห์ในตัวน้อง
ใช่ครับใช่
แล้วพอได้มาถ่ายทำจริง ๆ ไปแหละ pilot ที่ถ่ายทำไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นยังไงบ้าง ได้ร่วมงานจริง ๆ แล้วแบบนี้
เรารู้สึกว่า Uranus นะครับมันเป็นโปรเจกต์ที่ยากนะก็เอาโปรเจกต์นี้ไปคุยกับทาง Idol Fac คุยกับทางพี่เชนคุยกับฟรีนแล้วก็เบกกี้ว่าที่อยากทำโปรเจกต์นี้มันเป็นหนัง อวกาศใต้ทะเล แต่ว่า หนูต้องเวิร์กช็อปกันเยอะมาก เพราะว่า เราต้องลงไปใต้ทะเลจริงๆเบกกี้ต้องลงไปจริงๆพาคนดูลงไปจริงๆและฟรีนก็ต้องขึ้นไป บนอวกาศคือมันกลับข้างกันอย่างนี้ แต่ว่าพอเราเล่าให้ฟังตอนแรกเรากลัวว่าน้องจะเล่นงานให้เราไหม แต่ พอเราเล่าน้องกลับตื่นเต้นเราก็อยากเล่น จนวันที่เราไปเวิร์กช็อปนะเวิร์กช็อปครั้งแรก เราได้ fitting เรามีเวลา กันทำ pilot น้อยมากนะครับเราเตรียมงานอยู่ประมาณ อาทิตย์2อาทิตย์เราก็ถ่ายทำแค่2วันกับสิ่งที่ทุกคนได้เห็น แล้วก็งาน post production ต่างๆที่ทุกคนได้เห็นคือทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเร็วมากเราก็ต้องขอบคุณทีมงาน Well Curve ทุกคนนะครับทุก department ที่แบบทุ่มทุนทุ่มเทกันทุกคนนะครับเพื่อให้โปรเจกต์นี้พร้อมน้องสองคนที่ ทุ่มเทมากๆอ่ะเดี๋ยวต้องให้น้องสองคนเล่าให้ฟังว่าเจออะไรบ้างกับพี่เจมส์นะในวันที่ถ่ายทำ
อยากรู้เหมือนกันว่าตอนที่พี่บอสพี่เจมส์เขาไปชวนเรามา เรารู้สึกยังไงบ้างเพราะมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบหูมันว้าวมากๆอ่ะ
มันว้าวจริงค่ะ ตอนแรกแบบ อู้ จะเล่นได้เหรอคะ <laughs> หนูจะทำได้เหรอคะ คือตอนแรกที่รู้ว่าจะต้องแบบเล่นทั้งเด็ก ทั้งวัยกลางคนวัยแบบที่มัน พลิกทุกอย่าง ออกไปหมดเลยค่ะ แบบว่า โอ้โห ยากยากมากค่ะ แล้วก็ยิ่งเป็นอาชีพที่ไกลตัวมากแบบเราต้องมานั่งจำว่าโลกห่างกับยูเรนัสเท่าไหร่ กี่กิโลเมตรอะไรเงี้ยคือ
ยังจำได้ไหมครับตอนนั้น
2,790,000 5,000แล้ว
เกือบแล้วพี่เกือบจะครบแล้ว
ยากมากยากมากค่ะ
ครับ
แล้วก็ดีใจดีใจที่เราได้ถ่ายทำ pilot ด้วยกันใช่ค่ะ
เบกกี้แหละครับ
น้องเบคเป็นไง
แต่ก็คงเป็นเรื่องอายุเหมือนกันค่ะ จริงๆในเรื่องจะประมาณ 30อ่ะถ้าเห็นช็อตที่เปิดอันแรกเลยคือ 30ใช่ก็คุยกันว่าเออจะปรับลุคให้ 30ยังไงดี ก็จะต้องนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นมากๆ แล้วก็แบบ ใช่จะมีแบบ character ที่ อยู่ที่สายตาจะมีความเศร้าเยอะมากๆค่ะ ก็ต้องถ่ายทอดให้ออกมาได้ค่ะ
นะครับอันนี้คือเรื่องราวของบทบาทที่ได้รับนะครับพูดถึงคอนเซปต์ของโปรเจกต์นี้กันแล้วกันครับพี่เจมส์ครับเป็นยังไงบ้าง
ก็คือหนัง เรา โรแมนติกนะครับโรแมนติกแฟนตาซีนะครับแล้วก็มีความเป็น coming of age อยู่ในนี้ด้วย ก็เล่าเรื่องตั้งแต่ เริ่มต้นตั้งแต่อดีตในปี 45 แล้วก็สลับไปมา หลายโลกหน่อย ครับผม การบ้านก็จะอยู่ที่น้องสองคนแล้วว่า ใน character ในทุกๆทุกๆโลกคู่ขนานนะฮะมันจะเปลี่ยนไปหมดเลย
อ๋อ
และมันต้องไม่เหมือนกันในการเล่น
เฮ้ยนี่มันคือแบบ multiverse แบบจริงๆเลยอ่ะ ทำไมถึงมีไอเดียของ multiverse ขึ้นมาครับหรือว่าพี่เจมส์มีโลกหลายใบไหมครับ
อ๋อไม่ไม่
อ๋อ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวฮะ
ครับครับยังไงฮะ
ก็รู้สึก อยากเห็น เริ่มต้นจากความอยากเห็นหนังไทย ในรูปแบบนี้บ้าง คือเราดูในหนัง ของฮอลลีวูด แต่ทำไมเกาหลีก็ทำแล้วแต่ทำไมของเรายังไม่ได้ทำกันสักทีก็เลยรู้สึกว่า อยากเห็นที่เป็นของไทย นะครับแล้วก็ พอมันมีโอกาสได้ทำก็เลยพยายาม ใส่ทุกอย่างที่อยากมีอยากเห็น
ครับ
<laughs> ครับผม
เราได้เห็นใน pilot ไปแล้วใส่ทุกอย่างจริงๆ character ก็อย่างที่พี่เจมส์บอกไปว่าก็ต้องเปลี่ยนเยอะมากเราวาง character ของน้องๆใน
ใช่ครับ
multiverse ต่างๆเอาไว้ยังไงบ้างเราสามารถพูดได้ไหมครับ
เดี๋ยวรอดีกว่าครับ
เหรอ
มันเยอะมาก
จริงเหรอ
มันมีหลายคู่ขนานนะ ครับ
แล้วฟรีนกับเบกกี้ล่ะครับพอพี่เขาบอกว่าตอนแรกก็คิดว่าอ๋อเล่นเป็น character เดียวแค่โตขึ้น แต่พอมันต้องอ้าวมีหลาย character ในตัวเดียวด้วยเป็นยังไงบ้าง
น่าตื่นเต้นดูเป็น challenge ดีค่ะใช่
วันนั้นจำได้ใช่ไหม
เหมือน
หลาย take มาก
ตอนไหนเป็นซีนไหนครับคุณเจมส์
ตอนที่เขาต้องอายุ30กว่าฮะเบกกี้ โดนไปเกือบ10 take ป่ะ
โอ้ยากยากเพราะว่า เราแค่20เองแต่เราต้องไปเล่นเป็น30ให้คนดูเชื่อว่าอันนี้30ใช่
ปกติเราก็จะแบบมีความสนุกสนาน
อย่าสดใส
ยังมีความเป็นเด็กอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วพอไปเล่นเป็น30กว่าๆแบบนี้ทำการบ้านยังไงบ้างครับ
โอ้ หนูก็พยายามเข้าใจ character ให้มากที่สุดแล้วก็ สิ่งแรกเลยนะคะอยู่นิ่งๆ
ยากไหมฟรีนที่เบกกี้เขาต้องอยู่นิ่งๆ
หนูว่ายากค่ะเพราะว่าน้องอ่ะปกติจะเป็นคนที่ซนๆหน่อยแบบว่า แบบเขาจะมี energy ตลอดเวลาแล้วพอเหมือนที่เราเวิร์กช็อปกันคุยกันนะคะพอยิ่งอายุมันเพิ่มขึ้นความนิ่งของ สายตาของตัวละครเองมันจะเยอะขึ้นมากๆก็เข้าใจว่ามันยากจริงๆใช่มันจะมีความยากของแต่ละตัวละครเป็นซีนๆไปด้วยค่ะใช่
แล้วการที่จะเป็น freediver หรือว่านักกีฬา freedive เนี่ย เราเคยดำน้ำอยู่แล้วไหมครับ
จริงๆไม่เคยดำน้ำแต่เป็นความฝันที่จะได้ว่ายน้ำกับฉลาม
ว้าว
ใช่แต่ใน part นี้ก็จะได้เป็นมีความฝันที่เป็น Olympic Freediver ก็คือเราจะต้อง ไปดำน้ำในทะเลถ่ายในทะเลจริงๆก็น่าจะเป็น challenge กับตัวเองมากๆเหมือนกัน
ซึ่งคำว่า free dive เนี่ยคือว่าดำลงไปโดยที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย
ใช่ไม่มีเลยค่ะ
สุดยอดมาก ปกติได้แบบ 5 เมตร 10 เมตร นี่คือแบบ โอ้เหนื่อยแล้ว
ไปลุย
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าเบกกี้จะลงไปได้ขนาดไหนเดี๋ยวก็ติดตามด้วย
ใช
นะครั่บ ในการไป
ค่ะ
free dive ครั้งนี้ ลงดิ่งใต้ทะเลไปละ ฟรีนครับเราขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างความมัน
โอ้
เชื่อว่ามันมีความฝันของเด็กๆนั่นแหละว่าเราอยากจะเป็น astronaut นักบินอวกาศ
มันค่อนข้างห่างไกลชีวิต ฟรีนไปเยอะมากเลย
ตอนเด็กๆเคยฝันอยากเป็นอะไรบ้างไหมครับ
ตอนแรกหนูจะฝันแค่เป็นหมอเป็นพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่เคยฝันว่าชีวิตหนึ่งจะต้องไปขึ้นยานอวกาศอะไรเงี้ยแต่เป็นคนที่ชอบดวงดาวชอบท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่พอ อย่างใน pilot อย่างเงี้ยก็ได้เห็นหนูขึ้นอวกาศขึ้นยานไปละ
นี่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  อ่า
ใช่ก็คือเราไปขึ้นสลิงกันแทนค่ะ <laughs> ใช่เป็นครั้งแรกในการที่ใช้สลิงแล้วก็อยู่ในนั้น
อ๋อ
ทั้งวัน
น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่มันแบบ มันตื่นเต้นมากมันเหมือนเราได้ลอยได้จริงๆแล้วก็ได้ปล่อยร่างกายไปกับ ตามสิ่งที่โดนยึดอะค่ะ แล้วก็ CG เก่งมากๆในการตัดสายสลิงสายอะไรหนูจะต้องเป็นคนแบบว่าลอยเข้าไปเอื้อมเอากล้องเอาอะไรต้องทำให้รู้สึกว่าเราไม่มีน้ำหนักในนั้นเลยเพราะว่าในอวกาศมันจะไม่มีแรงโน้มถ่วงใช่ไหมคะก็ค่อนข้างยากมากๆเพราะว่าบางทีเราจะเผลอแบบเผลอเอามือแบบมีน้ำหนักในการที่แบบจริงๆมันต้องแบบปล่อยให้ไหลไปเลยแบบใช่ก็ค่อนข้างยากมากๆค่ะ
น่าสนุกมากเลยนะ
โอ้
อันนี้ไปถ่ายทำกันที่ไหนอ่ะ
สตูดิโอจริงๆเราอะมีเวลาถ่ายทำ2 วัน
วิ
ครับ
ซีนที่เห็นข้างนอกทั้งหมดอะเราถ่ายแค่1 วัน
อืม
แล้วก็ให้ฟรีนอะลอยอยู่หนึ่งวัน
ลอยอย่างเงี้ยทั้งวัน
ลอยเนี่ยทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงค่ำอะฟรีนลอย
เพราะฉะนั้นเบกกี้ถ่ายวันเดียว
ถ่ายสองคนอะหนึ่งวันแล้วก็
เดี๋ยว
สองคนหนึ่งวัน
พาฟรีนมาลอยอีกหนึ่งวัน
ปีนคนเดียว
ใช่ครับ
<laughs> เห็นว่ามีที่ปรึกษาในเรื่องของการขึ้นอวกาศด้วยใช่ไหมครับพี่เจมส์
ใช่ครับ เราได้จิสด้าสถาบันอวกาศของไทยนะครับ มาช่วยเป็นที่ปรึกษาทั้งในเรื่องของอวกาศ แล้วก็เรื่องของสถานีอวกาศกับยานอวกาศที่เราต้องถ่ายเราต้อง set up ขึ้นมาครับ
สุดยอดมากเดี๋ยวก็รอดูว่าพอปล่อยออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับแอบถามฟรีนหน่อย เมื่อกี้แอบเห็นละตอนที่เรายืนอยู่หน้าร้านขายของชำ
อือหือ
ร้อนไหมครับ
โอ้สุดๆค่ะ
เพราะว่านอกจากใส่ชุดอวกาศแล้วใส่เสื้อคอเต่าข้างในอีก
อ่าใช่เพราะว่ามันชุดมันค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็มันจะต้อง save ทั้งร่างกายแล้วก็ชุดก็ค่อนข้างหนามากแล้วก็เยมัสเมโลข้างหลังก็ค่อนข้าง <laughs> หนักมากเหมือนกันใช่ค่ะแต่ก็สู้สู้สู้แล้วก็นอกจากจะต้องอยู่ในชุดเราก็ต้องทำอารมณ์ด้วยก็ control หลายอย่างเลยแล้วก็หัวที่ครอบค่อนข้างหนักเลยค่ะ
น้ำตาก็จะไหลง่ายหน่อยเนาะซีนนี้เพราะมันร้อนแล้วแบบพี่หนุ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> แต่นี่เพิ่งถ่ายทำกันไปวันสองวันแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมีถ่ายตัวเต็มกันก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวคงต้องมาคุยกันหลังจากนั้นทีหนึ่งว่าพอได้เข้ากับ character ต่างๆแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง
ครับ
นะฮะเอาเรามาคุยกันถึงเรื่องซีนต่างๆเลยครับเมื่อกี้เห็นพูดอยู่แล้วหนึ่งซีนคือซีนที่อยู่บนสลิง
ใช่ค่ะ
เห็นว่าจะมีอยู่3-4ซีนที่ชอบกันใช่ไหมครับเมื่อกี้ซีนแรก
ใช
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังสักรอบ
่ โอ้เป็นซีนตอนแรกอะหนูเห็นใน breakdown ใช่ไหมคะพี่บอสที่แบบว่ามีแค่ไม่กี่ซีนน้องฟรีนหนูขึ้นสลิงสามซีนค่ะแบบหนูก็เย้ดีใจจังสรุปคือทั้งวันหนูขึ้นอยู่ทั้งวัน
พี่บอสไปหลอกน้องเหรอครับพี่บอส
มันมีสามซีนจริงๆสามซีนจริง
มีสามซีนค่ะ
ๆ ที่เห็นครับ แต่ว่าแต่ละซีนอ่ะด้วย mechanic ความเป็นหนังอวกาศอะมันยากนะครับ ซึ่งผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังอวกาศเรื่องแรกของประเทศไทย แล้วสิ่งที่น้องต้องขึ้นอ่ะมันต้องอยู่ข้างบนนะครับ สลิงต้องยึดต้องเกาะชุดนะ
เกาะชุดใช่
ค่อยๆลอยต้องซ้อมอะไรเงี้ยครับทีมสลิงต้องดึงต้องทำงานเป็น mechanic แล้วทีม CG ต้องเอาคอมไปตั้ง แล้วก็ match ตอนนั้นเลยว่าอ่ะสิ่งที่ถ่ายเนี่ยมันออกมาเป็นยังไง เราดูกันแบบ real time นะตอนนั้นเราทำ CG กันหน้างานเลย
ก็ออกมาเนียนมากนะ
ใช่ใช่ครับ
feeling การที่เราไป ลอยอยู่ข้างบนเป็นยังไงบ้างอะ
มันต้องใช้ image เยอะมากค่ะว่า เออเราจะลอยไปทำอะไรแล้วเราลอยอยู่ที่ไหน วงกลมนี้คืออะไรเราจะมองเห็นอะไรแล้วข้างๆเราคืออะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วทุกอย่างมันไร้แรงโน้มถ่วงหมดเลยมันต้อง จินตนาการค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับซึ่งในซีนนี้ที่เราเห็นไปใน pilot ตอนที่เรามองไปข้างนอกเราจินตนาการเป็นอะไรอะคือเห็นหน้าเขาเหรอหรือว่าไง
เราต้องเห็น ใช่เราต้องเห็นหน้า
อ่า
แคทแล้วก็เป็นเห็นดาวที่เรากำลังจะไปถึงตรงนั้นให้ได้แล้วซึ่งดาวยูเรนัสที่เรามีความฝันว่าเราจะไปเนี่ยคือมันไกลมากๆที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลใช่ค่ะซึ่งมันแทบจะ
ครับ
impossible เลยแต่ว่าลินทำได้
สุดยอดนะครับนี่เราเป็นช็อตแรกที่ค่อนข้างจะแค่เริ่มมาก็ยากแล้วอะ
อืม
ของเบกกี้เรารู้สึกว่าของเราง่ายไปเลยไหม
โอ้ไม่
ไม่ง่าย
ง่ายเลยค่ะใช่
จริงเหรอเพราะเราก็ต้องเล่นโตกว่าวัยด้วย
ใช่จริงๆวันนั้นหนูถ่ายคนแรกเลยใช่แล้วก็จะมีหลายๆซีนหลายๆอารมณ์แต่อารมณ์ที่น่าจะอยากพูดถึงสุดก็น่าจะเป็นทะเลใช่ มันจะมีการ <laughs> ลงไปร้องไห้กับน้ำเลย
คือช็อตนี้ป่ะครับ
ใช่ใช่ช็อตนี้เลยค่ะคือ ตอนแรกหนูก็กังวลนะจะเล่นเล่นได้หรือเปล่าจะยังโอ้โอ้อุ๊ย <laughs> มันเจ็บปวดเหลือเกินซีนนี้ใช่ แล้วคือหนูก็โอเคปล่อยเลยอยู่กับบรรยากาศในนะตอนนั้นคิดถึงเหตุการณ์ตอนนั้นแล้วก็มันโอ้มันเจ็บมันเจ็บหัวใจมากมันร้องไห้ประมาณ10 นาทีอะแล้วก็พี่เจมส์บอกลงไปกับน้ำ <laughs> หนูก็ <laughs> แล้วก็ลงไปจริงใช่ก็รู้สึกว่าซีนนี้แบบ เล่นสุดมากๆค่ะ
พี่เจมส์ครับ ตอนนั้นพี่เจมส์คิดอะไรอยู่ครับ
เห็นน้องอารมณ์กำลังได้นะ ตอน brief ก็คือให้ยืนนั่นแหละแต่ รู้สึกว่ามันต้องนั่งลง แต่ที่น่ากลัวคือทีม costume ครับเพราะชุดนั้นเกือบ200,000
ฮะ
<laughs> ใช่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ชุดสีดำเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้ my god เบกกี้วันนั้นรู้ไหมฮะ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ
ถ้าเกิดรู้หนูก็คงบอกว่าหนูไม่ลงดีกว่าครับพี่
หนูยืนดีกว่า
อ๋อ สุดยอดมากนะครับ
ใช่ใช่
ไม่ธรรมดานะฮะแต่ว่านอกจากนี้จะมี ซีนที่ บอกว่าต้องพูดถึงดาวยูเรนัสใช่ไหมที่บอกว่าระยะห่างของยูเรนัสเมื่อกี้ที่ฟรีนพูดไป
ใช่ ค่ะ
ซึ่งวันนี้ทีมงานเขาไม่รู้ว่าเขาอยากแกล้งฟรีนหรือเปล่าอะไรไงเขาใส่มาบอกว่าอยากจะให้ฟรีนลองเล่นซีนนี้ดูหน่อยซีนที่พูดถึงระยะห่างของยูเรนัสแล้วก็ให้เบกกี้เป็นคนที่
อ๋อ
นั่งขำอยู่ข้างๆว่าพี่ฟรีนจะทำได้หรือเปล่า
ใช่ใช่คือลุ้นกัน
หนูอยากพูดว่าที่นั่งอ่านบท pilot ทั้งหมดอะค่ะหนูไม่กังวลบทไหนเลยเท่า 2,700 950,000 กิโลเมตรอันนี้
ยาวยาว
หนูนั่งท่องทั้งวันที่ถ่ายแล้วแบบ ถูกไหมอะ ถูกปะคะอันเนี้ย <laughs> กิโลเมตรอันเนี้ย
แล้วเมื่อกี้ถูกไหม
ไม่รู้ค่ะ มันยากมันยากจริงๆแล้วมันต้องเป็นศัพท์ที่แบบต้องเป๊ะเป็นวิชาการเป๊ะเป๊ะเลยเพราะว่าเขาจะต้องซีเรียสกับการจำอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะใช่
ครับ
2,759,000เออไม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คือที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลที่บอกว่ามันยากเนี่ยเราจะให้ฟรีนลองทำดูนะครับ หันไปมองหน้าเบกกี้ แล้วก็เล่นซีนนี้ให้เราดูหน่อย ไอ้ตัวเลขเมื่อสักครู่นี้ ทุกคนลองเช็คกันดูว่าถูกหรือเปล่า เปิด Google กันได้นะครับตอนนี้
ทำไมถึงชอบดาวยูเรนัส
เพราะว่า เออแคทรู้ปะ ว่าดาวโลก โลกกับดาวยูเรนัสอะห่างกันตั้ง2,795,000กิโลเมตร ถูกไหมนะไม่รู้
น่า
2,700,000 ต้อง2,700,000ป่ะ
แสน มันสองพัน
พี่บอส
สองพัน
พี่เจมส์
ต้องพี่เจเป็นคนเขียนบทครับ
พี่เจมันสองพัน
ขอเปิดดูอีกทีได้ไหมครับ
นี่เรายังจำไม่ได้เลยไปให้น้องจำอะไรขนาดนี้
นั่นแหละ
จริงๆพูดก็ได้แค่ว่า2,700,000กว่ากิโลเมตรก็ได้พี่เจมส์
ก็ตอนมันเขียน
สองล้าน
มันมีใน Google ไง พี่ก็แค่พิมพ์เข้าไป ที่เหลือก็หน้าที่เขาละ
ได้ยินว่าฟรีนเขียนแล้วก็แปะ Post-it เต็มห้องก่อนวันถ่าย
ใช่วันที่คือหนูอาจจะเป็นคนที่ทำการบ้านกับบทค่อนข้างเยอะมากแล้วบทที่เป็นคำพูดอะไรเงี้ยก็แค่ทำความเข้าใจแต่อันเนี้ยคือมันต้องจำอ่ะมันต้องจำจริงๆแล้วหนูจำไม่ได้หนูก็ต้องเขียน Post-it แปะรอบห้องสมมติว่าวันนี้เดินไปที่ตู้เย็นก็จะอ่านวันนี้เดินอาบน้ำก็จะเห็นแล้วก็จะ2,700,000นะโอเคจะถ่ายเดินไปตรงนี้ก็จะเห็นอีก Post-it เต็มห้อง
กี่เทคครับทั้งหมด
โอ้เรา แบบกี่ take คะ
หลาย take อยู่ฮะ
หลาย take เหมือนกัน
หลาย take อยู่ฮะ
ใช่หลาย take หลาย take ค่ะ
ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ
ผ่านมาได้
ก็น่าจะเป็นเรื่องราวคร่าวๆแหละประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกกันไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับว่าพี่บอสจะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดแฟนๆหรือว่า inter fan ก็ตามนะครับ อยากจะมาอยู่ใกล้ชิดน้องๆมากยิ่งขึ้น พี่บอสมีอะไรช่องทางไหนให้แบบทุกคนได้มาใกล้ชิดน้องๆบ้างครับ
โอเคครับ เราก็จะมีเว็บ Uranus2324 นะครับ เป็น fandom community นะครับ ที่เราคุยกับฟรีนกับเบกกี้ว่าเฮ้ยเราอยากให้แฟนคลับอะได้มาติดตามโปรเจกต์นี้ ใกล้ชิดเราใกล้ชิดน้องไปด้วยกันนะครับ
อ๋ออย่างก็แปลว่าโปรเจกต์นี้คือตั้งแต่หลังจากนี้ปุ๊บตั้งแต่เริ่มถ่ายทำปุ๊บเนี่ยจะเห็นภาพเบื้องหลังต่างๆ
ใช่
แบบ Exclusive อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ตั้งแต่วันนี้เลยครับ ตั้งแต่วันนี้ทุกคนจะได้เห็นเว็บ
ว้า
Uranus2324 นะครับ ซึ่ง ในตัวเว็บเนี่ยเราก็จะคุยกับน้องนะครับว่าแบบแต่ละเดือนเราอยากทำอะไรเราลงไปถ่ายเรามีอะไรอยากมาแอบ spoil ให้กับแฟนคลับทั้งโลกได้ดูนะครับว่ามี Product อะไรต่างๆที่น้องอยากทำที่น้องอยากคิดอยากเล่นในนั้นนะครับก็จะให้เรามาร่วมกันทำในนี้ครับ
แล้วถ้าเกิดเมื่อกี้เราพูดไปตอนแรกว่าให้ลองเข้าไปดูตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วสมัครได้แล้วไหมครับวันนี้
วันนี้สมัครได้แล้วนะครับเรามี Membership สมัครได้แล้วนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะมีแบบ Product Merchandise ขายรายได้ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะแบบเอารายได้เนี่ยไปทำกิจกรรม CSR ช่วยเรื่อง ทะเลนะครับเพราะว่าด้วยความที่โปรเจกต์เนี้ยเราตั้งใจที่จะถ่ายที่ทะเลนะครับที่พังงาเรารู้สึกว่าทะเลไทยมันสวยนะครับเราอยากให้คนทั้งโลกได้เห็นทะเลไทยสวยๆได้เห็นโลกใต้ทะเลสวยๆเราอยากพาเบกกี้ไปดูฉลามใต้ทะเล
มีไหมมี
สวยๆเรามีแผนครับพี่ออฟเลือกมาแล้วว่าฉลามอยู่ที่ไหนเราก็จะพาน้องไปดูฉลามให้ได้
plan ไหม ว้าว
ซึ่งเราก็อยากให้แฟนคลับทั้งโลกอ่ะได้เห็นเบกกี้ใกล้ชิดฉลามเราก็จะปล่อยพี่เจมส์กับเบกกี้ลงไปด้วย
ก็คือไม่ได้ลงไปในกรงนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ลงไปเลยลงไป
เบกกี้ลงไปครับพี่อยู่บนเรือ
เอ๋
มันดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดสมัครวันนี้เรามีความพิเศษด้วยใช่ไหมครับพี่บอล
ใช่ ใช่ครับวันนี้สมัครได้แล้วนะครับแล้วก็ใครที่สมัครวันนี้เราจะมีคูปองให้300 บาทนะครับถ้าใครอยากซื้อเสื้อนะครับตอนนี้เรามีเสื้อนะครับ
ตัวนี้อ่ะ ในแบบเรายืนให้ดูหน่อยฮะในแบบทั้งสองท่านเรียนเชิญยืนให้ดูหน่อยฮะพี่เจมส์ฮะโชว์หน่อยเอามีสองสีด้วย
มี2สีครับแล้วก็ได้ดีไซเนอร์ครับเป็นสไตลิสต์เป็นพี่สินนะครับพี่สินที่ทำสไตลิสต์ให้โปรเจกต์นี้เรามาช่วยทำนะครับผม
แต่ว่าแน่นอนว่าเราพูดถึงน้องๆทั้งสองคนด้วย
ใช่ครับใช่
เราก็มีส่วนร่วมเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับทั้งฟรีนทั้งเบกกี้เลย
ใช่
Product ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ merchandise ต่างๆพูดได้ไหมครับพี่บอส
โอ้มันพูดได้หรือเปล่านะ
ได้เห
ครับหัน
อ๋อพูด
รอ
มามองหน้าพี่บอส
ไม่ได้
แอบ spoil นิดหน่อยได้
จะมีให้
ใช่ มันพูดไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
พูดไม่ได้เออมันจะมีlike โมเดลบางอย่างเกิดขึ้นใช่ค่ะ
ยาที่เออเป็นตัว character
ใช่ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามเพราะว่ามัน limited มากๆค่ะ
พูดได้แค่นี
ใช้
ใช่
เมื่อกี้หันไปด้านล่างผู้บริหารมองนะไม่ได้อย่าเพิ่งเดี๋ยวรอก่อนถ้าใครอยากรู้ก็ไปสมัครกันได้นะครับเริ่มต้นแต่วันนี้แล้ว www.uranus2324 นั่นเองนะครับเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้เราจะมีเป็นภาพเบื้องหลังด้วยที่ไปถ่ายทำมาเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้ความ Exclusive แบบนี้นี่เป็นคอนเทนต์แบบเรียกน้ำจิ้ม
ใช่ครับ
เรียกน้ำย่อยกันก่อนแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเห็นเรื่อยๆจนโปรเจกต์นี้จบเลยก็ไปสมัครนะฮะพูดตรงๆ
ใช่ครับไปสมัคร Uranus 2324 เดี๋ยวเราจะมี ของอะไรบางอย่างออกมาให้ทุกคนได้เห็นในนั้นนะครับ แล้วก็มันจะมี box set หนึ่งที่เราจะเก็บสะสมของตั้งแต่วันที่เริ่มถ่ายทำจนถ่ายทำเสร็จ แล้วก็ส่งให้กับแฟนคลับทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมอยู่ในนั้นนะครับ จะได้ของที่อยู่ในหนังที่น้องสองคนใช้จริง ๆ ที่อยู่ในนั้น
สุดยอด เพราะฉะนั้นรีบเข้าไปได้เลยนะครับยอดไหมอะเห็นไหมคือแบบกว่าจะได้ออกมาเรื่องนึงเนี่ย เมื่อกี้แค่ pilot แค่
ใช่ครับ
4-5 ที
ใช่ครับประมาณ
ดู post production อลังการมาก เพราะฉะนั้นเห็นแล้วมั่นใจได้เลยนะครับว่าดีอย่างแน่นอนมา โอเค สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ฝากทุกท่านหน่อยละกัน ฝากผลงานหน่อยนะครับ เริ่มต้นจากใครดี เอาฝั่งพี่เจมส์ก่อนละกัน
ก็ ฝาก Well Curve นะครับสตูดิโอแล้วก็หนังเรื่องต่อไปของเราคือ Uranus2324 นะครับ ปีหน้าทุกคนได้ดูกันแน่ครับครับ
ครับผมพี่บอสครับ
ก็ขอฝาก Well Curve Studio นะครับ ถึงเราจะเป็นสตูดิโอน้องใหม่ แต่ว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นหนังใหม่ๆ เราอยากให้ทุกคนได้เห็นหนังอวกาศที่ฟรีนและเบกกี้จะพาทุกคนล่องลอยไปในอวกาศและลงใต้ทะเล เราอยากให้ทุกคนได้ เห็นความสวยงามของทะเลไทยมาช่วยกันผลักดันหนังไทยให้ ออกสู่ต่างประเทศเยอะๆ ให้ทุกคนได้เห็นประเทศไทยเยอะๆ เห็นงานของไทยเจ๋งๆ แล้วก็โปรเจกต์นี้เราคุยกับน้องสองคนว่าเราอยากเอาโปรเจกต์นี้ไปเทศกาลหนังทั่วโลกแล้วเราอยากให้ฟรีนและเบกกี้ได้รับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมทั้งโลกนะครับ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยครับ
หวังว่านะครับ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวรอติดตามอย่างแน่นอนนะครับ ขอเสียงกับพี่บอสแล้วก็พี่เจมส์ด้วยนะครับ แอบถามนิดนึงเมื่อกี้เราไปถ่ายทำกันที่ไหนนะครับ
ถ่ายทำที่ระยองครับ
แล้วโลหลักล่ะครับ
แล้วก็
โลหลักจะไปถ่ายที่ไหนที่ plan เอาไว้
โลหลักเนี่ยเราจะถ่ายที่พังงาครับ ซึ่ง แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ ที่นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นความสวยของทะเลไทยแน่นอนจากโปรเจกต์นี้
ครับผม ได้เห็นอวกาศแล้วยังไม่ได้เห็นทะเลนะ
ครับผม
เดี๋ยวรอแล้วกันว่าทะเลจะเป็นอย่างไรนะครับถ้ามาดูเบกกี้มา freedive ลงไปเอาล่ะน้องๆทั้งสองท่านครับก็ฝากผลงานเรื่องนี้กันสักเล็กน้อยครับ
ได้ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจค่ะให้ทั้งฟรีนเบคกี้เนาะแล้วก็พี่ๆทีมงานนักแสดงทุกคนเลยแล้วก็รวมถึง Well Curve ด้วยค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็รอฝากติดตามด้วยนะคะกับ Uranus ค่ะ
สุดท้ายดีกว่าที่น้องเล็กของเราวันนี้เบกกี้ครับ
ใช่ก็อ๋อเดี๋ยวนะฟังภาษาก่อน So, yep, so you've seen the Uranus pilot, right? I hope you enjoyed it, and you're going to get to see Uranus 2324 next year. So after this, we're probably going to be workshop and working very, very hard on achieving this new challenge, and hopefully you guys will support it. Yep, and also hope to leave Velcurve as well with you guys. Thank you.
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่บอสและ Part 2 of them เอาละครับทุกคนครับก็นี่เป็นเรื่องราวของเราในวันนี้